รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จดหมายเหตุของลาลูแบร์เป็นหลักฐานว่าคนไทยกินน้ำพริกตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ ในตอนนี้อิ่มอดีตอยากชวนออกเดินทางตามร่องรอยประวัติศาสตร์ ผ่านน้ำพริกกันที่ย่านเก่าแก่อย่างบางลำพูค่ะ ในอดีตนะคะ บางลำพูเป็นเพียงชุมชนแล้วก็ตลาดเล็กๆค่ะ ก่อนที่จะเป็นตลาดแล้วก็แหล่งของกินและก็สวรรค์ของนักช็อปอย่างในปัจจุบันนี้ค่ะ ชื่อบางลำพูมาจากในอดีต มีต้นลำพูอยู่เป็นจำนวนมาก บางลำพูเป็นย่านหนึ่งในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ในเขตพระนครกรุงเทพมหานคร นอกจากจะเป็นแหล่งของการค้าขายเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่มต่างๆ แล้วนะคะ ยังเป็นแหล่งที่นิยมของสายกินอีกด้วยค่ะ เรามาออกเดินทางย้อนอดีตไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในย่านการค้าสำคัญของคนไทย ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันพร้อมกับตามหาของกินเจ้าเก่าแก่เจ้าอร่อยค่ะ ในอิ่มอดีต รายการที่ดูแล้วจะอิ่มความรู้ ไปกับเกร็ดประวัติศาสตร์ไทยที่น่าสนใจ อิ่มท้องค่ะ ไปกับเมนูอร่อยๆจากร้านอาหารต่างๆ ที่สามารถตามไปชิมได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ อิ่มใจค่ะ กับความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของคนไทย ที่รังสรรค์อาหารออกมาให้เป็นมากกว่าความอร่อยค่ะ มาอิ่มอดีตไปด้วยกันนะคะ หากว่าใครมาเดินเล่นในย่านบางลำพูนะคะ แล้วก็ตรงมาแถวๆป้อมพระสุเมรุค่ะ ก็จะเห็นอาคารสวยๆที่ตั้งอยู่ริมถนนพระสุเมรุ หน้าตาคล้ายๆกับอาคารเรียน หรือว่าอาคารที่เป็นสำนักงานอะไรสักอย่างนะคะ นั่นก็คือพิพิธบางลำพูค่ะ พิพิธภัณฑ์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของย่านบางลำพูแห่งนี้นั่นเองค่ะ
สำหรับพิพิธบางลำพูนะครับเดิมที่ดินบริเวณนี้เป็นบ้านของเจ้าพระยานรนาถภักดีศรีรัศดากรนะครับซึ่งเป็นขุนนางในสมัยรัชกาลที่5นะครับต่อมาก็ได้ตกเป็น ที่นะครับที่ราชพัสดุซึ่งกระทรวงการคลังดูแลนะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ขอใช้นะครับเป็นสถานที่สำหรับเป็นโรงพิมพ์คุรุสภาแล้วก็จำหน่ายตำราเรียนด้วยนะครับต่อมาก็มีการตั้งเป็นโรงเรียนสอนช่างพิมพ์แห่งแรกของประเทศไทยก็คือโรงเรียนสอนช่างพิมพ์วัดสังเวชนะครับจนปี 2555 นะครับกรมธนารักษ์ก็พิจารณาเห็นว่าบริเวณนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับรวมทั้งอาคารนะครับก็เป็นอาคารทรงคุณค่าที่ขึ้นทะเบียนโบราณสถานของกรมศิลปากรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยปรับปรุงอาคารนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับจัดแสดงเกี่ยวกับภารกิจของกรมธนารักษ์รวมถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนบางลำพูนะครับกรมธนารักษ์เลยใช้ชื่อว่าพิพิธบางลำพูครับ
นี่ลองดูสิคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราต้องนั่งเรือมา ผ่านคลองบางลำพูแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เลย พิพิธบางลำพู
คลองบางลำพูเนี่ยชื่อคลองบางลำพูเนี่ยมาจากว่าเป็นถิ่น แต่เดิมเนี่ยคลองบางลำพูเนี่ยมีหรือที่เรียกว่าบางลำพูมีทั้งบางลำพูบนและบางลำพูล่าง บางลำพูล่างอยู่ในย่านคลองสานฝั่งธน บางลำพูบนอยู่ตรงบริเวณปากคลองบางลำพู เป็นถิ่นที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือมีพืชพันธุ์ที่มีความดื่นตานั่นก็คือต้นลำพู ต้นลำพูเนี่ยเป็นพืชที่บ่งบอกถึงเขตน้ำกร่อยนะฮะ นั่นแสดงว่าบริเวณนี้คือบริเวณที่น้ำกร่อยข้ามขึ้นไปถึง ย่านนี้จึงเป็นย่านการค้า และก็มีการเติบโตของสังคมผู้คนสูงมาก และยังคงดำรงความเป็นศูนย์กลางของพระนครอยู่จนถึงทุกวันนี้
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือบริเวณนี้เลย จะมีข้อมูลเกี่ยวกับป้อมพระสุเมรุนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะเห็นป้อมพระสุเมรุผ่านกระจกของพิพิธภัณฑ์ ก็ทำโดยวิธีนี้เลยค่ะ ชึบ ฮะ ป้อมพระสุเมรุจริงๆเลยล่ะค่ะ อยู่ตรงหน้าเราแล้ว และบริเวณนี้นะคะก็คือแนวกำแพงเมืองเดิมนะคะ ซึ่งทอดยาวมาตั้งแต่ป้อมพระสุเมรุเลยล่ะค่ะ สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 1 แล้วก็ถูกรื้อตอนสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ
ฝั่งเรือนไม้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนบางลำพูในอดีตนะครับรวมถึงจากอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยบางลำพูยังคงเป็นที่นิยมอยู่เมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่ เขาต้องมาถนนข้าวสารสักครั้งหนึ่งในชีวิตถูกไหมครับก็อยู่ในบริเวณบางลำพูนะครับแล้วก็บางลำพูเนี่ยในอดีตมีความรุ่งเรืองยังไงความมีชีวิตนะครับความเป็น ศูนย์รวมนะครับในเรื่องของศิลปะในเรื่องของวัฒนธรรมปัจจุบันก็คือศูนย์รวมของซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง
ว้าว
ขุดเป็นเส้นทางยาวไกลไปจนกระทั่งบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฟากหนึ่งตรงวัดสามปลื้ม ซึ่งล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งพระราชทานนามว่าคลองรอบกรุง
คือเรามีคูเมืองตั้งแต่ในสมัยกรุงธนบุรี เรามีคูเมืองในสมัยรัชกาลที่1แล้วก็มีคูเมืองในสมัยรัชกาลที่4คลองทั้ง3ชั้นมีลักษณะของการโอบโค้งแล้วก็ขยายตัวออกทั้งทุกๆชั้นคลองบางลำพูเนี่ยอยู่ถือว่าอยู่ ประกบอยู่2คลองที่สำคัญคือคลองคูเมืองเดิมและก็คลองรอบกรุงคลองรอบกรุงประกบอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่าศูนย์กลางของพระนครเลยนะครับ
ครับสำหรับวิถีชีวิตของชาวบางลำพูในอดีตนะครับก็มีการค้าขายนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับก็คือหมายถึงว่ามีหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายศาสนานะครับเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆเขาก็สืบทอดมาสู่ลูกหลานนะครับจนเป็นแหล่งรวมของศิลปะวัฒนธรรมนะครับอาหารของดีต่างๆมากมายมารวมกันอยู่ในบริเวณนี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน
บางลำพูเป็นย่านการค้า ภายหลังที่มีการเติบโตของบ้านเมืองแล้วเนี่ยย่านนี้จึงเป็นย่านการค้าและก็มีการ <coughs> เติบโตของสังคมผู้คนสูงมากและยังคงดำรงความเป็นศูนย์กลางของพระนครอยู่จนถึงทุกวันนี้
ในสมัยนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะได้อุปกรณ์เย็บปักถักร้อยหรือว่าพวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แบบของผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมาที่ห้างตั้งหัวเสงนี่แหละค่ะ ยุคนั้นเนี่ยเขาฮอตมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายุคนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ห้างแห่งนี้ สมัยก่อนนะคะ มีแผ่นเสียงขายค่ะ อยู่ในห้างที่ชื่อว่าตอเง็กชวนนะคะ ซึ่งอยู่กับตรงข้ามพิพิธภัณฑ์นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นร้านขายแผ่นเสียงตรากระต่าย แต่ว่าห้างตอเง็กชวนตอนนี้นะคะ เปลี่ยนไปเป็นขายขนมเบื้องค่ะ ที่ชื่อว่าแม่ประภาค่ะ
ครับสำหรับย่านบางลำพูนะครับก็เป็นที่ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของกินไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับสาเหตุที่ของกินหลากหลายนะครับก็เนื่องจากว่าบางลำพูเนี่ยเป็นแหล่งรวมของคนหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นไทยจีนหรืออิสลามนะครับเพราะฉะนั้นอาหารก็จะมีหลากหลายตามเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
และบริเวณห้องจัดแสดงนี้นะคะ ก็เป็นการรวบรวมเอาอาชีพต่างๆ ของคนในชุมชนในย่านบางลำพูค่ะ ตัวอย่างก็เช่น แทงหยวกกล้วยนะคะตีทองคำเปลวค่ะทำเครื่องทองนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งนี่เลยค่ะ ปักชุดโขนค่ะ และอีกหนึ่งของอร่อยนะคะ ในย่านนี้เลยนะคะ นั่นก็คือข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ ซึ่งมาจากบะจ่างของจีนค่ะ เขาดัดแปลงมานะคะ
ครับสำหรับพิพิธบางลำพูนะครับเปิดตั้งแต่วันอังคารนะครับจนถึงวันอาทิตย์ถ้าสำหรับวันอังคารจนถึงวันศุกร์นะครับเราเปิด 8:30 นจนถึง 4:30 นนะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะครับโดยมีค่าเข้าชมถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับเราก็คิดแค่ 30 บาทนะครับถ้าเป็นเด็กหรือนักเรียนนักศึกษานะครับก็คิดท่านละ 10 บาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บางลำพูเนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่พิพิธภัณฑ์อย่างเดียวแต่เรายังเชื่อมโยงกับชุมชนนะครับโดยชุมชนจะมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วเราก็จับมือเดินไปด้วยกันสู่อนาคตนะครับ
มาย่านบางลำพูนี่นะคะ ก็มีแต่ของอร่อยมากมายเลยล่ะค่ะ มาย่านนี้ของอร่อยเนี่ยรสชาติดั้งเดิมแล้วก็เก่าแก่ด้วยอะแต่เมื่อมาถึงย่านบางลำพูแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เรานึกถึงนั่นก็คือน้ำพริกค่ะ ส่วนน้ำพริกเนี่ยคนไทยนิยมทานตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมีที่มาที่ไปอย่างไร ช่วงหน้าเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะทรงสิริบางลำพูชุดนักเรียนค่ะ หากพูดถึงย่านชุมชนที่ขึ้นชื่อเรื่องของกินนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย คงจะมีชื่อบางลำพูผุดขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ไม่เพียงแค่สำหรับชาวไทยนะคะ แต่ยังว่ายังเป็นจุดเช็คอินที่ถือว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ที่มาเที่ยวกรุงเทพ เพราะว่ามีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ ทั้งเปิดมานานหรือว่าเพิ่งจะเปิด แต่ว่าเป็นที่นิยมสำหรับนักชิมทั้งหลายเลยล่ะค่ะ ปาท่องโก๋คาเฟ่ร้านคาเฟ่แบบไทยๆ ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร ซึ่งทางร้านได้เปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1968 มาเป็นเวลากว่า 50 ปีแล้วค่ะ ขนมเบื้องแม่ประภา ร้านขนมเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 60 ปี เป็นขนมเบื้องที่ให้ไส้เยอะจุใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมเบื้องไส้หวาน หรือขนมเบื้องไส้เค็มค่ะ ร้านข้าวแช่แม่สิริ อยู่ย่านบางลำพูค่ะ ร้านนี้เปิดมานานมาก ตั้งแต่ประมาณปี 2492 ร้านน้ำพริกที่เราพามาในวันนี้ เรียกว่าเป็นตำนานของบางลำพู จากรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือร้านน้ำพริกนิตยาค่ะ กว่า 50 ปีกับการอนุรักษ์และส่งต่อภูมิปัญญาในรูปแบบของพริกแกง และน้ำพริกที่ถูกทั้งปากถูกทั้งใจเลยล่ะค่ะ
ก็คุณป้าเป็นเด็กต่างจังหวัด ในทุกครัวเรือนเนี่ยจะต้องทำอาหารเป็น แล้วก็โดยเฉพาะขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริก บรรพบุรุษของเราเนี่ยท่านทำสิ่งละอันพันละน้อยมารวบรวมกันเป็นตำรับน่ารักมากเลยค่ะ แล้วพอทำออกมาแล้วน่าทานมากแล้วก็คือจริงๆแล้วก็คืออาหารสุขภาพไอ้นี่คือตัวยาไอ้นี่มีสรรพคุณอะไร ใช่ไหมคะอย่างพริกหอมกระเทียมบำรุงธาตุทั้งสี่อย่างเผ็ดเปรี้ยวฝาดหวานมันเค็มเพราะว่ามันคืออาหารสุขภาพจริงๆเลยหนูดูเห็นไหมแค่ตัวเดียวเนี่ยมันทานผักได้เยอะมากเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่ต้องอนุรักษ์ไว้จริงๆอยากให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ย ให้หันมาสนใจทานอาหารสุขภาพจะได้ลดการเจ็บป่วยสืบสานพัฒนาต่อยอดจากอาหารไทย ไปสู่สากลอาหารไทยบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆแล้วก็มีคุณค่าทางอาหาร ครบถ้วน
น้ำพริกเป็นเมนูอาหารที่คู่คนไทยมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยได้บันทึกไว้ว่าน่าจะพบหลักฐานการกินน้ำพริกตั้งแต่ในสมัยสุโขทัย คิดว่าในอดีตตั้งแต่ก่อนหน้าสมัยนั้นน่ะคนเราก็คือกินอะไรที่ง่ายๆ เกิดจาก เค็มเผ็ดผสมผสานกันนะคะ จึงเป็นที่มาของเรื่องของการกินน้ำพริก ส่วนน้ำพริกที่ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยเป็นน้ำพริกครกแรกนะคะ คือน้ำพริกพริกไทยอ่อน
น้ำพริกโบราณหากินยากอีกอย่าง ที่ถ้ามีโอกาสได้ชิมเนี่ยต้องหาชิมให้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกพริกไทยอ่อนค่ะ ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าน้ำพริกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ วันนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องเมนูน้ำพริกพริกไทยอ่อนค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูหายากมากๆเลยนะคะ วันนี้จอยก็เลยต้องขอรบกวนอาจารย์นกอีกแล้วค่ะ ต้องมาสาธิตเมนูโบราณที่หากินได้ยากมากๆ แต่ว่าไม่ยากสำหรับอาจารย์นก เพราะว่าที่นี่ก็คือ Grandma Garden นะคะ ที่นี่นอกจากเป็นคาเฟ่ที่น่ารักอบอุ่นมากเลย ยังมีอาหารอร่อยๆด้วย รวมถึงเมนูน้ำพริกพริกไทยอ่อนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์นก
ใช่ค่ะ
และวันนี้นอกจากจะได้มาชิมแล้วมาดูวัตถุดิบแล้ว จอยจะได้มีส่วนร่วมในการทำด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสาธิตการทำกันเลยนะคะ นี่คือวัตถุดิบหลักของ
ใช่ค่ะ น้ำพริก
น้ำพริกพริกไทยอ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำปลาเกลือพริก
ไม่มี ไม่จำเป็นค่ะ
4อย่างเท่านั้น
เพราะว่าถูกต้องค่ะในสมัยก่อนเนี้ยความเค็มเราได้จากกะปิ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ความเผ็ดเราได้จากพริกไทย
อ๋อ
ความหวานได้จากหอม
ค่ะ
ความนัวคือความกลมกล่อมได้จากปลา
อ๋อแล้วทำไม น้ำพริกโบราณจะสังเกตอยู่ว่าส่วนใหญ่เขาจะทำแบบต้องเอาไป ผ่านความร้อนย่างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่ออันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไม่จำเป็นจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ตามความชอบของเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวของที่ร้านจะใช้วิธีทำให้สุกก่อนเพราะว่าอย่างเช่นหอมเนี่ยไปทำให้สุกมันจะทำให้มีรสหวานเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดกลิ่นฉุนของหอมนะคะแล้วก็พริกไทยก็ทำให้หอมมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ อืม
กะปิเอาไปปิ้งก็จะหอมมากยิ่งขึ้น
หอม ตอนนี้คือเตะจมูกจะแล้วค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดเราเริ่มทำเนี่ยเราต้องใส่อะไรก่อนนะคะ
เราเริ่มจากหอมและก็พริกไทยอ่อน
ค่ะ
นะคะปริมาณ ตามความชอบ
อ้อ ดีเลยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยพริกไทย
พริกไทยอ่อน
ชอบเผ็ดไหมคะ
นิดนึงค่ะน้ำพริก
เอา
เป็นเผ็ดแบบมันไม่ใช่เผ็ดพริกนะคะมันเป็นเผ็ดพริกไทย
เผ็ดใช่เผ็ดร้อนแบบพริกไทย
มันก็จะเป็นเผ็ดร้อนนัวๆอยู่
ค่ะ ตำได้เลยค่ะ
โขลกเลยนะคะ
สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำพริกก็คือครก ถูกไหมฮะครกวัฒนธรรมครกของเรากับครกของเพื่อนบ้านหรือครกของชาติต่างๆไม่เหมือนกัน แต่สมมติเราดูครกของเรากับครกของลาวเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ครกของเพื่อนบ้านเราจะเป็นครกที่แบบวัฒนธรรมที่เราเรียกว่า โขลกเคล้า คือตำเพื่อโขลกเคล้าธรรมดาเพื่อเคล้าแต่ไม่ได้โขลกให้แหลกแต่น้ำพริกของบ้านเราจะเป็นประเภทที่โขลกและให้แหลก
โขลกต้องละเอียดไหมคะหรือว่าหยาบๆละเอียดนะคะ
ควรจะละเอียดค่ะค่ะทีนี้อ่ะเพื่อช่วยให้มันไม่กระเด็นอ่ะเติม
ค่ะ
ลงไปอ่ะช้อนไว้เผื่อช่วยคน
ได้ไหมคะอาจารย์นก
ได้แล้วค่ะกลิ่นมาแล้วค่ะ
หลังจากนั้น เราก็เพิ่มอย่างสุดท้ายก็คือ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกค่ะ
ค่ะอ่ะลองตำโขลกดูก่อน
ฉะนั้นตามจริงเมนูนี้ก็จะได้ความเค็ม เผ็ด หวานจากหัวหอมแล้วก็นัวจากปลาดุก แต่จะไม่มีเปรี้ยวนะเมนูนี้ไม่มีรสเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะไม่มีค่ะ น้ำพริกพริกไทยอ่อนเนี่ยจะมีแค่รสเค็มกับเผ็ด หวานตามหวานนี่คือจากหอมเท่านั้นนะคะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่า ทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำให้สุกหรือไม่สุก นะคะแต่โดยปกติการปรุงถั่วเน่าเนี่ยเราต้องการเอามาปิ้งก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะมาปรุงนั้นความเค็มที่ได้จากถั่วเน่านะคะทีนี้พอต่อมาเราเริ่มมีผลิตภัณฑ์อื่นที่ใช้แทนถั่วเน่าได้ที่หาง่ายกว่าอย่างเช่นกะปิ เลื่อนจากทางเหนือลงมาทางกลางและก็ลงใต้เนี่ยจะทำให้เราเห็นว่า ก็จะมีการใช้กะปิเข้ามาแทนถั่วเน่าได้
ผมคิดว่า อาหารไทยเนี่ยครับ มันมองได้หลายแง่เนาะ แง่หนึ่งมันก็อาจจะมีคนที่เขา ยังเป็นนักปฏิบัติที่ยังปฏิบัติด้วยวิธีเดิม คือสูตรเดิม วิธีการหั่นผักเหมือนเดิมวัตถุดิบเหมือนเดิม ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งก็ดีที่เขาเก็บรักษาเอาไว้ แต่มันก็อาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่ เขา เอาในเรื่องของแนวคิดของอาหารไทยมา แต่ปรับเปลี่ยนมาสร้างเป็นเมนูใหม่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาหารมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถ้าเราไม่ชอบเค็ม เราชอบเผ็ดอย่างเดียวก็ใส่กะปินิดเดียวใส่กะปิน้อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเราชอบให้มีหอมเยอะๆเราก็ใส่หอมเยอะถ้าเราชอบ เผ็ดน้อยเราก็ใส่เม็ดพริกไทยน้อยลงก็ได้แล้วแต่ ตามความชอบ
มันจะมีความแห้งๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแห้งๆค่ะ
สำเร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกพริกไทยอ่อนนี่เลย วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นกมากๆเลยนะคะ ที่มาสอนเจ๊ทำ
อืมค่ะ
เมนูโบราณแบบนี้ น้ำพริกโบราณ เดี๋ยวเราไปชิมกัน เมนูน้ำพริกพริกไทยอ่อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพเลยนะคะ ที่แบบว่าหาทานยาก แต่ว่าถ้าเกิดมาที่แกรนมาการ์เด้นนะคะ ที่นี่ก็มีเมนูนี้อยู่ในร้านด้วย ที่สำคัญนะคะ บรรยากาศของที่นี่ดีมากเลยค่ะ ข้างหน้าจะเป็นคลอง ข้างหลังก็คือต้นไม้ใหญ่เห็นไหมคะ แล้วก็มีสนามกว้างมาก ที่แกรนมาการ์เด้นนะคะ เหมาะกับ ที่จะมาทั้งแบบครอบครัวเลยค่ะ ที่นี่เขา welcome แบบ สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มาเล่นได้ มีบ่อทรงบ่อทรายด้วย ที่สำคัญอย่างที่บอกแล้วค่ะว่านอกจากเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารอร่อยๆ และเมนูน้ำพริกโบราณแบบน้ำพริกพริกไทยอ่อนแบบนี้ด้วยค่ะ
น้ำพริกพริกไทยอ่อนจะเป็นเมนูของร้านแกรนมาการ์เด้นนี้แหละค่ะ โดยเราจะมีเป็นเซตเมนูของน้ำพริกพริกไทยอ่อนนะคะ ซึ่งจะมีข้าวมีน้ำพริก มีเครื่องเคียงมีผัก สำเร็จรูป เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะมีบางร้านที่ทำน้ำพริกพริกไทยอ่อนเช่นเดียวกัน แต่เขาก็สามารถที่จะประยุกต์ปรับปรุงหรือเพิ่มเติม มีบางเมนูก็ทำคล้ายกับน้ำพริกลงเรือเลย แต่เพียงแต่ใช้ความเผ็ด แล้วก็มีพริกไทยอ่อนเพิ่มเติมเข้ามาเท่านั้น
น้ำพริกสะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนไทย ผมจะบอกว่าคนไทยผมงง บรรพบุรุษเราคิดน้ำพริกขึ้นมาได้อย่างไร การกินน้ำพริกคือการกินสลัด เอาผักไปต้มไปลวก หรือเอาผักสดมาใส่ลงในจานข้าวตัวเองเป็นคำๆแล้วก็เหยาะน้ำพริกลงไป แล้วก็กินกับข้าว ในที่สุดเราได้กินผัก การกินน้ำพริกคือการกินผัก การกินน้ำพริกเป็นกุศโลบายอันยอดเยี่ยมของบรรพบุรุษไทยที่สอนให้คนกินผัก การกินน้ำพริกคือการกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ การกินน้ำพริกคือการได้ไฟเบอร์ การกินน้ำพริกคือการได้วิตามินและแร่ธาตุที่อยู่ในผักไปสร้างภูมิคุ้มกัน คนที่กินผักผลไม้เยอะ โดยเฉพาะกินน้ำพริก คนเหล่านั้นจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า phytochemical หรือพฤกษาเคมี สารพวกนี้กินเข้าไปปุ๊บ ต้านไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระ มันก็เลยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง นี่คือ การกินน้ำพริกของคนไทย
น้ำพริกถ้วยเล็กนะคะ ยังแฝงไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์มากมายเลยล่ะค่ะ และยังมีอาหารอีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ จึงอยากจะเชิญคุณผู้ชมค่ะ ให้ร่วมกันออกเดินทางสำรวจวิถีชีวิต วัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาของคนไทย ผ่านเรื่องราวในจานอาหารไปพร้อม ๆ กันกับ อิ่มอดีตค่ะ
Amarin Tiwi.